วันนี้มาที่จังหวัดบุรีรัมย์มาดูวิชัยรุ่งเรืองพันธุ์ปลานะครับคือเพื่อนกัน ถ้าใครสนใจติดต่อซื้อได้เลยครับในเบอร์โทรอยู่ในนี้ครับผม ครับเดี๋ยวเข้าไปดูปลากันนะครับผม ลูกค้ามากันเยอะเลย เนี่ยเสี่ยต๊อกขายพันธุ์ปลาตัวละเท่าไหร่ครับบาดุกอุย
ตัวละบาทครับ
ยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์ฮะ
ตัวละบาทครับ
ตัวละบาทนี้อ๋อแล้วมีปลาอะไรบ้างเนี่ยเสี่ย
มีปลาตะเพียน มีปลาทับทิม มีปลา
ใครสนใจก็มานะครับ เนี่ย
มีปลาหมอ
เบอร์โทรก็มีแล้วในเนี่ยนะครับผม
เป็นบรรทานปลาครับ
สนใจมาซื้อเลยอยู่ที่บุรีรัมย์บ้านหนองมะเขือครับผม มีปลานิลด้วยครับ
ครับมีไหนมาเอา
ปลานิล
ครับเบอร์โทรตามไปนะครับ บ่อข้างในก็มีข้างนอกก็มีมีสองบ่อ
ผมเขาไปเอาข้างในเมื่อก่อนเลย
ครับ
เพิ่งต้นไปเลยนะครับ
ครับแมน